ก็สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมช่อง Hin Channel คือเก่านะครับเนาะ วันนี้ก็สิพาเข้ามาเบิ่งนะครับเนาะ เข้ามาเบิ่งเห็ดในป่านะครับ ว่าสิมีป่าบ่ มื้อนี้ก็เอามีดน้อยมาเนาะครับเนาะ สิพามาหาเห็ดเนาะ ว่าสิมีเห็ดบ่ เดี๋ยวนำมาเลยครับ เดี๋ยวผมสิพาเข้าไปเบิ่งว่าสิพ้อเห็ดบ่ มื้อนี้ก็มาสำรวจป่าเนาะครับเนาะ มากับหมู่เนาะ สองสามคนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งว่าสิมีเห็ดหลายบ่เนาะครับ นำมาเลยครับ
มื้อนี้ก็พาเข้าป่ามาหาเห็ดนะครับเนาะ นี่พ้อ นี่ครับ อีกดอกหนึ่งเนาะครับเนาะ เห็ดแดงใหญ่เนาะครับเนาะ ดอกเขาสิมีสีแดงเนาะครับเนาะ อันนี้ดอกใหญ่ครับ ดอกใหญ่ครับ นี่ก็ใกล้สิเฒ่าเนาะครับเนาะ แต่ก็ถือว่ากินได้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งข้างในเนาะครับเนาะ ว่าสิมีเห็ดอีกบ่
เขาเนาะครับ
นี่ก็เป็นป่าเนาะครับเนาะ ก็สิเป็น เทิงเขาเนาะ
ประมาณนี้เนาะครับเนาะ
สิมีหินมีหยังประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งอีกเนาะครับเนาะ ข้างหน้ามีอีกบ่ นี่อีกดอกหนึ่งเนาะครับเนาะ เกิดอยู่กลางเดิ่นเลยครับนี่ เห็ดแดงใหญ่เนาะครับ ดอกงามครับพี่น้องครับ ดอกนี้ ป่าก็บ่ฮกปานใดเนาะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ อันนี้กีเนาะครับเนาะ อันนี้ดอกจูมมันเนาะ แกงแซ่บเนาะครับ ดอกประมาณนี้แกงแซ่บ บ่จำเป็นต้องดอกใหญ่เนาะครับเนาะ จูมมันนี่แกงนี่หวานครับ เห็ดแดงนะครับเนาะ เห็ดแดงหมู่นี้ก็ คันดอกประมาณนี้ก็คือแกงแซ่บเนาะครับ บ่ต้องดอกใหญ่เนาะครับ ดอกส่ำนี้ก็แซ่บ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้างหน้าอีกเนาะครับเนาะ เนาะ นี่นะครับเนาะ นี่ก็อีกดอกหนึ่งเนาะ โอ้ ดอกใหญ่เนาะครับ อันนี้ดอกใหญ่เนาะ นี่ สีงามเนาะครับ เกิดสองดอกเลยคู่กันเนาะ นี่ กีมันกีหนึ่งก็ถือว่าพองามเนาะครับ ส่ำนี้แหละครับ แกงแซ่บเนาะ เห็ดแดงก็หาได้ตามป่าทั่วไปเนาะครับเนาะ ป่าก็บ่ค่อยฮกปานใดเนาะครับ ก็เป็นใจแหน่จักหน่อยเนาะ
อันนี้เบิ่งนะครับเนาะ
นี่ก็เป็นเห็ด เห็ดเผิ้งเนาะครับ
อ๋อ
เห็ดเผิ้ง อันนี้ก็แกงแซ่บคือกันเนาะครับ
ก็เป็นเห็ด
แกงได้เนาะครับเนาะ
เห็ดเผิ้งหรือเปล่าครับ
นี่อีกดอกหนึ่งเนาะครับ เป็นเห็ดแดงเนาะครับ อันนี้ก็ถือว่าดอกบ่ใหญ่เนาะครับ พองามๆเนาะครับ ส่ำนี้แหละครับ พอแกงแซ่บเนาะ เห็ดแดง
นี่นะครับเนาะ ดอกยังใหญ่เลย
นี่อีกดอกหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
พี่น้องครับ
ดอกกำลังพองามๆ เนาะ นี่ก็เป็นเห็ดแดง แต่ว่าบ่ทันได้เฒ่าเนาะครับ พองามเลย ส่ำนี้แหละครับ แกงแซ่บครับ
เห็ดมันบ่ได้อยู่ลึก
อันนี้เกิดสองดอกได้ครับ ดอกใหญ่ครับ แต่ว่าดอกนี้ก็เบิ่งทรงสิใกล้เฒ่าเนาะครับเนาะ ดอกนี้ อันนี้ดอกจูมเนาะ ส่วนนี้ก็เป็นดอกบานมันเนาะครับเนาะ อันนี้เกิด อันนี้สองดอกหรือดอกเดียวเนาะพี่น้อง โอ้ สองดอกครับ สองดอก ดอกบักใหญ่เลย
สุดยอดเลย
นี่นะครับ เห็ดแดงใหญ่เนาะ ใหญ่ของแท้ครับ เอาไปแกงแซ่บเลยครับ เห็ดหมู่นี้ บ่ต้องย้านเนาะครับเนาะ มีพิษมีภัยบ่มีเนาะครับ นี่อีกดอกหนึ่งเนาะพี่น้อง โอ้ ดอกนี้กำลังงามเลย ถือว่าได้ประมาณนี้ก็ถือว่าดีเนาะครับเนาะ ส่ำนี้ก็แกงแซ่บเนาะ
ครับ มื้อนี้ก็นี่เนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ย่างเบิดป่าแล้วนะครับ เห็ดก็บ่หลายเนาะ ก็มีอยู่ประมาณ เห็ดที่ได้ก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะ นี่ เห็ดหมากแดงเนาะครับเนาะ ดอกใหญ่ๆ จั่งซี้เนาะ ก็พอได้แกงเนาะครับเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ฝนมันตก ฝนมันตกแล้วแดดมันเพิ่งออกเนาะครับเนาะ เห็ดก็สิบ่ค่อยหลายปานใดเนาะ เดี๋ยวรอบหน้าเนาะ ถ้าผมไปเก็บเห็ดหรือว่าไปหาหน่อไม้หรือว่าไปหาปลาอยู่ไสก็สิเฮ็ดคลิปลงเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ ก็ผู้ใดเข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องยูทูบ Hin Channel นะครับเนาะ มื้อนี้ก็ได้บ่หลายเนาะครับเนาะ เห็ดเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งผลงานเนาะครับ ก็นี่เนาะครับเนาะ ผลงานเห็ดมื้อนี้เนาะครับ ก็บ่หลายเนาะครับ ได้พอได้แกงเนาะครับเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะ คือตอนนี้คือย่างเบิดป่าแล้วครับ เมื่อยเนาะครับ ก็เลยนั่ง มื้อนี้ก็ได้บ่หลายเนาะครับ ก็ได้อยู่ประมาณนี้แหละครับ เท่าที่เห็นเนาะ นี่เนาะ ก็ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดติดตามกับช่องยูทูบ Hin Channel ให้ผมนำได้นะครับ รอบหน้าเดี๋ยวสิพาไปหากินไสอีก ก็อย่าลืมกดติดตามผมนำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ